สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิเองก็มาแนะนำนะครับฟังก์ชัน Number Map นะครับฟังก์ชันตัวนี้นะฮะฟังก์ชันตัวนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับก็มีประโยชน์ตรงที่ว่าสำหรับธุรกิจที่อยากจะทำเฟอร์นิเจอร์ขายแบบออนไลน์นะครับสามารถนะครับใช้ฟังก์ชัน Number Map นะครับสแกนแล้วก็ส่ง QR Code นะครับให้ลูกค้าไปประกอบเองจากที่บ้านได้ด้วยตัวเองนะครับก็สามารถสแกนผ่านมือถือและดูแบบประกอบได้เลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถส่ง QR Code นะครับส่งไปให้ช่างที่หน้างานนะครับประกอบแบบผ่านมือถือได้เช่นกันนะครับโดยการสแกนและผ่านมือถือนะครับวิธีการทำงานนะครับก็กดไปที่ Number Map นะครับแล้วก็คลิกไปทีนึงนะครับจากนั้นเลือกชื่อตู้ของเรานะครับของพุทธก็ตั้งเป็น A1 นะครับตัวนี้จากนั้นให้เรากดที่ QR Code ตรงนี้นะครับแล้วก็จะขึ้น Dialog Box ขึ้นมาตรงนี้ให้เรากดอัปโหลดนะครับครั้งหนึ่ง จากนั้นก็รอให้ระบบนะครับ generate ครบ 100% นะครับอย่างนี้ก็กดโอเคได้เลยอย่างนี้นะครับ ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็กด save นะครับก็จะเซฟเป็น QR code แล้วเราก็ส่ง QR code นี้นะครับส่งไปให้ช่างหรือว่าให้ลูกค้าที่เราทำขายของแบบออนไลน์เนี่ยให้เขาดูแบบประกอบผ่านมือถือของเขาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองทดลองนะครับสามารถหยิบมือถือนะครับสแกนตรงนี้ได้เลยนะครับสแกนบริเวณนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะชูดเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็สามารถกดคลิกนะครับแล้วก็ลองหมุนหมุนดูผ่านมือถือได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสได้ลองสแกนแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ฮะมันจะเด้งตัวนี้ขึ้นมาผ่านมือถือนะครับอันนี้พี่วุฒิเล่นจากเว็บนะครับแต่ถ้าเกิดใครผ่านมือถือก็จะโชว์ผ่านมือถือได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้นะครับสามารถหมุนดูได้รอบตัวนะครับแล้วเราสามารถกดนะครับโชว์ ID นะครับเขาจะโชว์ตัวเลขมานะครับให้เราเห็นนะฮะอย่างนี้เห็นไหมฮะว่าเบอร์1เบอร์2อยู่ตรงไหนเบอร์3เบอร์4อยู่ตรงไหนนะครับเราจะเห็นทั้งหมดเลยนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็มีคำสั่งนะครับ explode คือการระเบิดนะครับคือการแยกชิ้นส่วนนะครับออกมาเป็นชิ้นๆว่าชิ้นส่วนไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับการประกอบของช่างก็จะง่ายขึ้นเพราะว่ามันมี guideline ทั้งหมดนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ assembly นะครับตรงนี้ถ้าคลิกขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาจะรายงานนะครับ ID นะครับรายงานให้เราหมดเลยว่าเรามีทั้งหมดกี่ ID นะครับก็ไล่ลงไป ID ที่1นะครับคืออะไรอย่างเช่นข้อ1นะครับ left page นะครับขนาดนะครับ2004ลึก400หนา18นะครับเขาก็จะโชว์อย่างนี้ครับก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงข้อสุดท้ายเลยนะครับอย่างนี้นะครับจนถึงชิ้นที่30แล้วก็รายงานออกมาก็ค่อนข้างสะดวกนะครับช่างเองหรือว่าลูกค้าเองที่เขาจะประกอบที่หน้างานของเขาโดยที่ไม่ต้องดูแบบประกอบเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็ผ่าน QR Code นะครับก็ค่อนข้างสะดวกดูผ่านมือถือได้เลยอย่างนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ End User นะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกจริงๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเฟอร์นิเจอร์ Built-in ในระบบอุตสาหกรรมนะครับสามารถกดติดตามได้ที่เพจ BUILTTECH System นะครับสำหรับคลิปนี้พี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากและสวัสดีครับ